Roblox Animation พากย์เสียงภาษาไทยโดย devilmeiji ตอนบักหำน้อยไอ้บ้าภาคห้าครับผม พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดาบชีวี สู่วานตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ ทำชั่วพยมว่าไงนะ ข้าจะส่งลงไปนรกโลกันนะสิ ต้นยิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน ความเดิมตอนที่แล้วที่บักหำอยู่ในนรกและรอดชีวิตมาได้ทำให้ท่านยมทึ่งในความบ้าที่สามารถเอาตัวรอดได้ เลยเชิญคุณบักหำไปเลี้ยงอาหารด้วยกันที่ภัตตาคารนรก หวัดดีครับท่านยม ท่านยมพาผมมาที่นี่ มาทำอะไรเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอก เจ้าได้สิทธิ์รอดตายกลับไปได้ ข้าเลยคิดว่าจะเลี้ยงข้าวฉลองให้เจ้าซะหน่อย โห สุดยอดเลยครับ
ในเวลาต่อมา
เจ้าบักหำ เอ็งนี่สุดยอดมากๆ ข้าละทึ่งไปเลยกับคำถามของเจ้าจริงๆ กลัวมากๆ อ๋อ ขอบคุณครับ สั่งอาหารเลยไหมครับนายท่าน โอเค เอาต้มซุปเปอร์นรกแตกมาหนึ่งที่ แล้วก็เอาไก่ทอดกระทะทองแดงมาที่หนึ่ง แล้วก็ปลากระพงนรกสามขุม แล้วก็ผัดผักต้นงิ้วนรก แล้วก็กุ้งมังกรนรกลาวาทะเลเผามาชุดหนึ่ง เจ้าบักหำ เอ็งอยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะ เอานี่ครับผม แล้วก็นี่ด้วยนะครับ เอานี่ด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ละครับ แล้วก็นี่ด้วย แล้วก็อันนี้ และนี่อีกนะครับ เจ้าบักหำ ไม่ต้องรีบสั่งก็ได้นะ ค่อยๆสั่งก็ได้ นี่อีกครับ และนี่ด้วยนะครับ อะไรนะครับท่านโยม อ่า ไม่ต้องรีบสั่งก็ได้ เธอกินไหวเหรอ เออ ท่านโยมครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ มื้อนี้ผมไม่ได้จ่ายครับ เจ้าบักหำ สั่งมาเยอะแบบนี้ กินไม่หมดจะทำยังไง ไม่เห็นจะยากเลยครับ ก็ชวนพวกเพื่อนๆที่ตกนรกมากินกันสิครับ แล้วก็ชวนเหล่ายมทูตมากินด้วย ข้าจะเลี้ยงแค่เอง ไม่ได้จะเลี้ยงทั้งนรกซะหน่อยไอ้บักหำ ปล่อยไว้แบบนี้ มันสั่งมากินทั้งเล่มแน่ๆ ทำไงดี เออ ชวนมันคุยดีกว่า เออ เจ้าบักหำ คำถามเองนี่กวนแท้ เองไปเอาคำถามนี้มาจากไหนเหรอ อ๋อ ผมก็เอามาจากพ่อกับแม่อะครับ เอ้า มีพ่อแม่กับเขาด้วยเหรอเองเนี่ย <laughs> แหม ก็ต้องมีสิครับ มีกันทุกๆคนแหละครับ อ่าอ่าแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนล่ะ ตายไปแล้วครับ ตายตั้งแต่ผมเพิ่งเกิดนะครับ อ้าว ตายแล้วเหรอ ตายแล้วตั้งแต่เกิด แล้วเองเอาคำถามพวกนี้มาได้ยังไงกัน ก็เอามาจากพ่อแม่คนใหม่สิครับ เอ้า มีพ่อแม่ใหม่เหรอ ไม่บอกให้เคลียร์ ข้าก็งงนะสิ พ่อแม่เองตายแล้วก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ละสิ เองเจอพวกเขาหรือยังล่ะ แหม ท่านโยม พ่อแม่ของผมก็ต้องอยู่บนสวรรค์สิครับ ไม่มาอยู่แถวนี้หรอกครับ เอ้า เจ้ารู้ได้ยังไง ไหนว่าตายไปตั้งแต่เพิ่งเกิด ก็คนไหนเดินมาเรียกผมว่า โอ้ลูกแม่ ก็น่าจะเป็นพ่อแม่ผมแหละครับ แต่นี่ไม่มีใครทักผมเลยตั้งแต่เข้ามา พ่อแม่เจ้าจากมาตั้งแต่เจ้ายังเล็กๆ เขาจะรู้จักเองในตอนนี้ได้ยังไงกันเล่า ข้าว่าข้าเลิกคุยกับเจ้าดีกว่า คุยแล้วข้าสับสน พอท่านโยมหยุดพูด คุณบักหามก็หยิบเมนูมาทำท่าจะสั่งอาหารต่อ แย่ละสิ ดูท่าจะยังไม่หยุดสั่งเลย ยังไงดี เจ้ามีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับนรกที่นี่ไหม อ๋อ ผมสงสัยครับว่าทำไมถึงต้องเล่นทายคำถาม แล้วจะรอดตายกลับไปด้วยอะครับ อ๋อ ก็นรกของเราเนี่ย มีคนชั่วที่ทำเรื่องไม่ดีไว้เยอะแยะ และตกนรกลงมาเยอะมากนะสิ ตอนนี้ก็จะล้นนรกอยู่แล้ว นรกรับไม่ไหว และต้องหาทางลดจำนวนคนชั่วไปบ้าง เอ้า แล้วผมทำชั่วตรงไหนล่ะครับ เกิดมาผมยังไม่เคยทำเรื่องไม่ดีเลยนะครับ เจ้าจำไม่ได้หรือไง เจ้าจับคนแขวนคอตายมานะ เจ้าบักหำ อันนั้นผมทำความดีนะครับ เขาตัวเปียก ผมก็แค่ช่วยให้เขาแห้ง โอเคโอเค เรื่องของเองแล้วกัน คุยกับเองแล้วข้าก็ปวดหัว ข้าจะบ้าตามเจ้าไปด้วย อาหารมาหรือยังเนี่ย รีบเอาอาหารมาเสิร์ฟเร็วๆเข้า หลังจากนั้นอาหารก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟ และแล้วความสงบสุขก็กลับมาสู่โต๊ะอาหาร คุณบักหำก็ได้ลงมือรุยกินอาหารทันที ราวกับว่าอดอาหารมาหลายวัน ทั้งคู่เพลิดเพลินกับการกินอย่างเอร็ดอร่อย ทันใดนั้นก็มีเมนูอาหารจานใหญ่มาเสิร์ฟ กุ้งมังกรนรกลาวาทะเลเผามาแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ หลังจากอาหารจานใหญ่ได้เสิร์ฟลงบนโต๊ะ ในจานนี้มีกุ้งมังกรสองตัว ตัวหนึ่งมีขนาดใหญ่มากจนตะลึง แต่อีกตัวช่างเล็กเหลือเกิน เอาเชิญเลยเชิญเลย เมื่อคุณบักหำได้ยินอย่างนั้น ก็เลยไม่รีรอ คว้ากุ้งมังกรตัวใหญ่ไปทันที ท่านยมอดไม่ได้กับความไร้มารยาทของคุณบักหำ เจ้าบักหำ เจ้านี่ช่างไร้มารยาทซะจริงๆ ท่าทางจะต้องสอนมารยาทก่อนส่งเจ้ากลับโลกซะหน่อยแล้ว อ้าว ผมทำอะไรผิดเหรอครับ ก็ดูเองสิ กุ้งมีสองตัว ตัวใหญ่ตัวเล็ก มาถึงเองก็หยิบตัวใหญ่ไปก่อนเลย อ้าว แล้วถ้าเป็นท่าน ท่านจะทำยังไงเหรอครับ ถ้าเป็นข้า ข้าก็จะต้องคว้าตัวเล็กไปนะสิ ถ้าอย่างนั้นก็หยิบไปสิครับ แล้วจะมาบ่นทำไมล่ะครับ ไอ้เจ้าบักหำ รีบๆสั่งมันกลับโลกไปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ